ได้ลูก แม่
ก็มาบอกแม่ ก็มาบอกแม่ บอกแล้ว ไอ้วัน เอชาชาชาหน่อยแม่เน่ดูที่เก่งเหลือเกินเก่งกับลูกกับเอาค่ะลูกเป็นผู้หญิงนะคะไม่ใช่ผู้ชายไม่เก่งหรอเก่งมากมั้งมีฝีไม้ลายมือโอ้โหนี่มาก่อนเนี่ยมึงลืมไปหรือเปล่าเนี่ยเลือดเต็มตัวเลยเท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 เนี่ยถ้าไม่ได้กูเนี่ยนะอีฟองจะช่วยไว้อู้ตายห่าไปแล้ว พูดแค่นี้ทำเสียงดูสิ
เห็นไหมแม่ไม่ทันได้พูดอะไรเลยอ่ะพ่อ
ใช่
ดูดิ
เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมลูก
นี่มึงมึงจะถามเมียเถอะค่ะ
แต่ออกมาก็ด่าอย่างเดียวเลยไม่ถามเลย
หนูป้องกันตัวได้อยู่แล้วพ่อไม่ต้องห่วง
โอ้แล้วไปมั่นใจได้ยังไงแรงผู้หญิงจะไปสู้แรงผู้ชายได้ไงล่ะลูก
เอาอีกแล้วแม่ว่าหนู
ไปลูกเองไปเองไปนะลูกนะไปลูก
เออ
พ่อไม่ต้อง
ได้ ถ้าพ่อไม่ซ้อมให้อย่างนั้นพ่อก็ซ้อม
โอเค
อ้าว ยังไงกันแล้วเถียงเพื่อ
แต่ว่าสู้กับน้องก่อน
เออ กับขวัญลุงนะ
ใช่
เออก็ได้จ้ะพ่อ
ปันลูก
ถ้างั้นรีบสู้แล้วกันสู้ๆนะขวัญลุง
ก็ต้องสู้
พ่อครับเอาไม้เอามือให้ผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวพ่อจะออมให้นะลูกนะ นะฮะ มีลูกสองคนเดียวนะลูก
ทันใช้พ่อ
ทันใจทันใจมา
เร็วเฮ้ย คุณเก่งมากเลยอ่ะ
โอ้นี่ขนาดเข้าแป๊บเดียวนี่ยังเก่งขนาดนี้
พ่อเบาๆน้องหน่อย น้องพี่สู้สู้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออ ว้าย
ดีนะพ่อยังออมมือให้
เฮ้ย
ว้าย
เป็นไง
เห็นไหมพี่บอกแล้วเอาแค่นี้ไปนั่นแหละเบาๆ
เดี๋ยวโตอีกหน่อยโตอีกหน่อยนะลูกเดี๋ยวค่อยมาเรียนต่อ
ค่ะพ่อ
ดีเลยพ่อจ๋า
ดาบคู่
ถึงคิวฟองจันละมาพ่อเจอแน่
เหนื่อยเว้ย
พ่อจ๋า นี่สุดฝีมือเลยนะพ่ออย่าให้เขาล่ำลือกันเลยนะพ่อนะ
ฟองฟัด ฟองฟัดถามจริงมึงเชียร์ใคร
ก็เชียร์พ่อดิพ่อเก่ง
แหมเชียร์พ่อก็มาเชียร์
พ่อต้องชนะอยู่แล้วล่ะ
แต่ฟองจันทร์เป็นลูกของพ่อก็จริงแต่ฝีไม้ลายมือก็ไม่แพ้พ่อนะ
สู้พ่อไม่ได้หรอก
เอางี้ละกันสามสองลอง
ได้มาได้อะ
มึงเคยเล่นไหม
กูไม่เคยเล่นมวย
เนี่ยเนี่ยดูดิธรรมะทแมงกรผู้ชาย ดูสิแล้วใครจะไปสู้กับนางได้
สู้ๆนะพี่ฟองจันทร์
เห็นไหม
กลัวด่า
ขนาดดูการไล่ลำเห็นไหมเป็นยังไง ลองชั้นสิ แค่ยกขาก็หงายท้องแล้ว
ก็นั่งเฉย
เอาเนี่ยโอ๊ย
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยสุดยอดเลย
ฟองจันเก่งมาก
พ่อ พ่อไม่รอดแน่
อุ้ยอุ้ย
เห็นไหมบอกแล้วว่าพ่อชนะ
อุ้ยพ่อเก่งมากอะ
เป็นไง นี่แหละมุ่งแต่จะเอาชนะ
เอาแล้ว
มันก็เลยลืมบางสิ่งบางอย่างไปลูกคือความใจเย็นความตั้งสติเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจหนูไม่เข้าใจอะไรเลย
อะไรอีกแล้ว เป็นอะไรอีก
ฟองแกฟองจันฟองจันไม่ยอมฟองจันจะฟ้องแม่
ยังไงว่าแล้ว
หาเรื่อง
เอา
แม่
แล้ว
แล้ว
จ๋าอะไรกันลู
พบกับน้องแตงโมรัตติมา
กเสียงอ่าวโวยวาย อะไรกันล่ะลูก
เอาแล้ว
แม่
ทำอะไรไม่ได้แล้วก็บอกแม่พ่อ
มีอะไรลูก แม่ มีอะไรบอกแม่
มันเป็นเมียกูได้ไงวะ
อะไร ก็มาบอกแม่ บอกอ้าว เสียงเอะอะโวยวายอะไรล่ะลูกเล่นอะไรกันล่ะลูกจ๋า
แม่แพ้
แม่จ๋า
พันว่ะ
แม่แม่แม่
พ่อเบื่อมากดิ
โอ้โหโอ้โหโอ้แม่โอ้โหแม่พอลูกใจเย็นใครให้มันทำลูกแม่ร้องไห้ขนาดนี้บอกแม่สิ
แม่จ๋า
ใคร
พ่อจ๋าพ่อแกฟ้องกันจ้ะแม่
ฮะ พ่อแกล้งเหรอ จัดการเองไอ้ไอ้วัน เอชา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 หน่อยแม่เน่ดูที่เก่งเหลือเกินเก่งกับลูกกับเอาค่ะ ลูกเป็นผู้หญิงนะคะไม่ใช่ผู้ชายไม่เก่งเหรอเก่งมากมั้งมีฝีไม้ลายมือโอ้โหเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมึงลืมไปหรือเปล่าเนี่ยเลือดเต็มตัวและเทแทะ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 มาเนี่ยถ้าไม่ได้กูเนี่ยนะอีฟองจะช่วยไว้อู้ ตายห่าไปแล้วอู้เก่งเหลือเกินเก่งกับผู้หญิงค่ะนี่ลูกนะคะนี่เมียนะคะหยุดหยุดค่ะ ไม่ต้องเถียงนะ พูดแค่นี้ถ้าเถียงลูกที่ตายแล้วพูดเก่งเหลือเกินเก่งไม่มีใครเกินดูเซลฉันถามหน่อยว่าถ้าฉันไม่ช่วยเหลือไว้แน่เป็นไงพอช่วยปุ๊บมาช่วยกูต่อช่วยกูต่อเป็นไงโน่นโผล่พวดมาสองคนโผล่พวดมาสองคนอุ้ยตายแล้วแต่ เฮ้ยวันนี้ลมจับนะ
แม่ ไหวไหม เห็นไหมแม่ไม่ทันได้พูดอะไรเลยอ่ะพ่อ
ใช่
ดูดิ
ไม่ต้องเถียงค่ะ
เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมลูก
นี่มึงจะถามเมียเถอะค่ะ
แต่ออกมาก็ด่าอย่างเดียวเลยไม่ถามเลยลูกกำพร้านะไอ้ตัวเล็กเนี่ย
ก็ลูกบอกว่าคุณพ่อ
เออ
แกล้งอ่ะ
แกล้งคุณลูก ใช้มือในมือ สอนลูก
ใช่แม่
ให้ลูกจับดาบ
อืม
ให้ลูกจับมีดต่อสู้ลูกเป็นผู้หญิงค่ะลูกเป็นผู้หญิงเนาะใช่วิชา เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเพลงตัวนะแม่
อย่า ที่แม่เคยสอนไว้ตำรับตำราเอาไว้ช่วยเหลือคน
หนูก็จำได้หมดแล้วอะ
ใช่ไหม
แต่พ่อพ่อบอกให้หนูว่ามาซ้อมกับพ่อนะดูดิแม่
นั่นไง
โอ้ย
เป็นไงลูกฟ้องขนาดนี้ทำหน้าทำตาไปรับไปเหลือกแล้วมันตบต้องหูกลับเลยนะ
แม่ใจเย็นๆก่อนจ้ะ
เฮ้ยพ่อน่ะมันชอบเถียงนะเฮ้ยเถียงนักหนา
ไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ย
เอาเถอะแม่จ๋าหนูไม่สนใจแล้วแม่วันนี้หนูว่าเบื่อมากเลยฟองจันว่าฟองจันอาจจะเข้าไปในเมืองไปแกะสมุนไพรมาให้แม่ก็แล้วกันนะ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้อะพ่อ
ไปคนเดียวได้ไง
ก็แล้วยังไงอะก็หนูมีฝีไม้ลายมือหนูป้องกันตัวได้อยู่แล้วพ่อไม่ต้องห่วง
โอ้แล้วไปมั่นใจได้ยังไงแรงผู้หญิงจะไปสู้แรงผู้ชายได้ไงล่ะลูก
เอาอีกแล้วแม่ว่าหนู
เองไปลูกเองไปเองไปนะลูกนะไปลูก
เออ
พ่อไม่ต้องห่วงหรอก
แม่เดี๋ยวจะรีบกลับมานะแม่นะจ้าจ้าจ้าดูพ่อด้วยนะ
ไปลูก เออเราพ่อแม่ด้วยนะ
จ้า
เออ
นะ
ดูแลน้องด้วยนะ
ฝีมืออย่างนี้
จ้าแม่
ปลอดภัยปลอดภัยเชื่อหนู
ไม่ต้องห่วงนะพ่อนะ
มึงนี่นะไอ้หวาน
ทำไมล่ะ
โอ้ยดูที่วันวันหนึ่งเนี่ยน่ะเถียงกูทั้งวี่ทั้งวันเลยนะมึงเนี่ยโอ้โหตายแล้วเป็นผัวเนี่ยดูสิเนี่ยเพียพูดจาน่ะไม่เคยพี่เคยฟังเลยดูสิโอ้ยเดินเดินเดินหนีอ้าวแม่เดินหนีเดินไปไหนจ๊ะเดินไปไหนเอ่ยเมียอยู่นี่จ้า
เพีย กูเนี่ย
นี่เรียกใครคะเรียกคนเดียวด้วยโอ้โห ไม่เข้าค่ะไม่เข้าค่ะขอโทษ
มึงเข้าไปเถอะ
ใครเอ่ย เหนื่อยค่ะเหนื่อยค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลด้านหน้าเวทีมอบให้กับน้องแตงโมแล้วก็ ดาวตลกน้องเต๋านะครับขอบคุณนะครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับกำลังใจดีๆที่มีให้กับศิลปินของเรา ฝากไปด้วยครับสามสี่พฤศจิกาหกแปดนี้นะครับศรรามน้ำเพชรกลับมาที่วัดสตืออีกสองคืนด้วยกัน